สวัสดีค่ะ มาค่ะทุกคนมากินมาม่ากันค่ะ มาม่าต้มยำนะคะ กินง่ายๆค่ะทุกคน น้องดาก็กินมาม่า แม่ก็กินมาม่าค่ะทุกคน น้องดาเลิกจากโรงเรียนแม่เลิกจากงาน แม่ก็เลยมาซดน้ำ ซด มาม่าก่อนนะคะเติมพลังก่อน กลับมาจากทำงานเหนื่อยๆนะคะทุกคน อร่อยไหมน้องดา ชอบรสนี้เหรอ น้องดามีอะไรด้วย น้องดามี ไก่ เหมือนเดิมไม่เอาบองโอนมาหุบมาพังแม่น้องดากับน้องดา น้องดาทำอะไร มันไม่แกะ ไม่เอาหลอดมาใช้เหรอ กินง่ายอยู่ได้ค่ะกินง่ายๆน้องดาก็กินง่ายค่ะทุกคน สองแม่ลูก พากันซดมาม่า คนละถ้วยค่ะ น้องดากินเอากินเอาน้องดาหิวนะคะ หิวไหมคะ กินข้าวที่โรงเรียนมีอะไรวันนี้กับข้าวกลางวัน ไม่มีอะไรเลยมีก๋วยเตี๋ยว
ใช่ก๋วยเตี๋ยว
อร่อยไหม พอใช้ได้ไหมคะ อ๋อพอไม่ใช้ได้ เปรี้ยวเนาะต้มยำกุ้งเปรี้ยว แม่น้องดาก็หมดแล้วเหลือแต่น้ำ อร่อย ไงนี่ไม่เอาบางโอนหัวเด้อ ปลุกมา สดกระเดากระเดา อร่อยจนสดน้ำเลย สดดีๆ น้องดาก็หมดแล้วเนี่ย นี่นะคะทุกคน น้องดาก็หมดแล้วก็สดน้ำ สดดีๆ แม่น้องดาก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งช่องน้องดากับแม่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ หมดเกลี้ยงเลย